สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับครีมนะ วันนี้นะคะครีมก็จะมารีวิวเป็นสกุชชี่ homemade นะคะ ขายนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้ง ID ไลน์กับเฟซนะคะ ชื่อเฟซไว้ ท้ายคลิปนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็อย่างแรกนะคะจะเป็นนี่ค่ะ มัน slow พอแพ็กเกจนะ บอกไว้ก่อนเลย อันนี้เราจะบอกความตำหนิให้หมดนะคะ อันนี้จะขายอยู่ที่5 บาทค่ะ เพราะว่า มันมีตำหนิคือ ตรงสีนะคะ เห็นไหมเอ่ย ครีมกรีดเป็นยาวๆ แล้วก็เอาผสมกับถุงเนี่ย คิดว่ามันจะเป็น สีฟ้าเดียวกันที่ไหนได้มันไม่เป็นนะคะ มันเป็นอย่างนี้เลย 5 บาทเท่านั้นนะ ขาดทุนมากนะ บอกเลยขาดทุนจริงๆ อันนี้ถ้าใครสนใจนะคะ ก็จะทำให้ใหม่ นะ เพิ่มท็อปปิ้งให้ใหม่นะคะ และ ถ้าใครอยากได้เป็นอันอื่นนะ ก็คือบอกได้นะคะ อันนี้ปังแผ่นบลูเบอรี่นะคะ ปังแผ่นบลูเบอรี่นะ ปังแผ่นเล็กบลูเบอรี่นะคะ ถ้าอยากได้ปังแผ่นใหญ่ก็บอกนะคะ ปังแผ่นใหญ่บลูเบอรี่นะคะ หรือว่าจะเป็นรสส้มก็คือปังแผ่นเล็ก ส้ม ปังแผ่นเล็ก ปังแผ่นใหญ่ส้มค่ะ โทษนะถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรนะคะ อันนี้อันที่1นะ อันที่2ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้นะ อันนี้จะขาย 20 บาทนะคะ เพราะมันไม่มี ความตำหนิอะไรเลย อันนี้จะไม่มีหน้านะคะ อันนี้จะเป็นขนมปังแผ่นเปล่าเลย และอีกอย่างหนึ่ง บางคนคิดว่าเราจะขายแพงนะคะ แต่ว่าเราขายไม่แพงนะ ฟองน้ำแบบนี้เราซื้อมา 15 บาทอะนะ อันละ 15 บาทนะคะ ซื้อที่เซเว่นนะ ไม่เชื่อไปดูได้เลย มันเป็นฟองน้ำล้างจานที่มีตาข่ายติดแบบ แล้วก็เราอีกอย่างหนึ่งคือเราระบายสีหมดเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นสีขาว แต่ก็เห็นอยู่นะ ค่ะ อันนี้ 20 บาทนะคะ อันนี้เราลืมบอกชื่อไปคือ โรดี้โทสนะคะ ใครจะเอาแบบมีหน้าหรือว่าจะเอาเป็นสีอื่นได้นะคะ อย่างเช่นตรงนี้สีชมพู ตรงนี้สีเขียวอะไรตามใจเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะจะเป็นรวมมิตรค่ะ รวมมิตรเนี่ยนะคะจะมีสามเหลี่ยม อันนี้จะเป็นของแถมนะ พอดีว่าอันนี้มันเหลือ ชิ้นนี้มันเหลือ เราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดี เราขี้เกียจทำมันตอนนั้น เราก็เลย เอาเป็นของแถมเฉพาะอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไอติม อันนี้จะขายอยู่ที่ 10 บาทนะ ชิ้นละ 5 บาทนะคะ ก็สามารถสั่งได้เลยนะ จะเอาเป็นลายอื่นก็ได้รูปอื่นก็ได้ แต่ว่าจะเป็นชิ้นแบบมินินะคะ ชิ้นละ 5 บาทนะ อันนี้จะเป็นของ โทษนะคะ เมื่อกี้โดนปัดโดนกล้อง ที่ตั้งกล้องหล่นเลย อันนี้คือจะเป็นของแถมอันเดียวชิ้นละ5 บาทนะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้เราได้โทษแบบนี้หน้านะคะ ใครอยากได้แบบโดนกัดก็บอกเราได้โทษโดนกัดนะคะ มีแผ่นเล็กกับแผ่นใหญ่นะ แต่ว่าแผ่นเล็กเราไม่ได้ทำ ส่วนแบบนี้แผ่นใหญ่เราไม่ได้ทำนะคะ ก็ อย่างเช่นถ้าจะเอาแบบนี้ก็คือเราได้โทษแผ่นเล็กอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะทำให้ ก็แผ่นประมาณนี้เลย ถ้าแผ่นเล็กนะคะ ก็จะขายข้างราคาคือ10 บาทนะ อันนี้จะขายอยู่ที่15 บาท เพราะมีตำหนิคือสี มันแตกนะ 10 บาท เอ้ย 15 บาทนะ 15 บาทพูดผิด 15 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครจะเป็นลายอื่น สีอื่นก็แล้วแต่เลย ตามใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะ แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ อันนี้เป็นจัมโบ้ แตงกวาโมโต้นะคะ เราตั้งชื่อเองนะ แล้วก็เลียนแบบมาจากสกุชชี่จริงด้วยนะ อันนี้ดูในถุงสวยนะคะ แต่ออกมา เละมาก อันนี้จะขายอยู่ที่30 บาทนะคะ แต่ถ้าใครสั่งใหม่จะขายอยู่ที่35นะ อันนี้ก็เหมือนกันใครสั่งใหม่จะขายอยู่ที่20 ส่วนอันนี้ใครสั่งใหม่ก็จะขายอยู่ที่10 บาทนะคะ 5 บาทคือมีอันนี้อันเดียว แล้วก็15 บาทคือมีอันนี้อันเดียว อันนี้30 ถ้าทำใหม่ก็จะ35นะคะ จะทำให้สวยกว่านี้นะ หรือใครอยากเอาอันนี้ก็ติดต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าจัมโบ้นะ มันจะมีตำหนิด้วย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ นั่นไง โทษนะ ถ้าเราทำต้องกล้องตกบ่อยอะ เราทำตกบ่อยมาก พอดีว่าที่ตั้งกล้องมันไม่ดีด้วยไง ก็ต้องขออภัยก่อนเลยนะคะ อันนี้จะใส่แพ็กเกจให้ใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็น นี่ค่ะ อันนี้จะมีแท็กเกอร์นะ แท็กเกอร์คือหักได้นะคะ จะใส่แท็กเกอร์ไปให้ด้วย ได้ยินไหม อันนี้15 บาทนะคะ แต่ถ้าเอาทำใหม่ก็คือเราจะขายอยู่ที่20 เพราะอันนี้มีตำหนิคือสีข้างบนมันแตกนะคะ ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นยูโร ยูโรคัสตาร์ดนะคะ จะสั่งเป็นสีอื่นได้นะ ราดซอสไม่ราดซอสแล้วแต่เลย 20 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เหลือชิ้นเดียวนะ เราทำแค่ชิ้นเดียวนะ อันนี้จะเป็น ปัชบันนะคะ มีอันเดียวนะ ถ้ามีของมาใหม่ก็จะบอกค่ะ อันนี้ถือว่าเราขายถูกนะ เพราะเราใช้เป็นฟองน้ำเห็นปะถ้าเราใช้เป็นพับสีมันจะใช้น้อยเนาะ แต่ถ้าเป็นน้ำอะถ้าเป็นฟองน้ำอะมันจะดูดใช่ปะดูดสีอะมันก็ต้องใช้เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็น แตงโมค่ะ แตงโมนิ่มนะคะ ถ้าเราไปตากแดดนะ อันนี้เป็นบอลนะคะ บอลแตงโมนะ เดี๋ยวเอาของเราให้ดูนะ ของเราก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนั้นอะเราลืมไง เราลืมไว้หน้าบ้านทีเดียวมันตากแดดนิ่มมากเลย เนี่ย ไม่จะโลนะคะ ค่ะ ก็ จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะขายที่5บาท แตงโม10บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อได้เลย อันนี้จะขายอยู่ที่5บาทนะคะ แต่ถ้าใครสั่งใหม่ก็จะขายที่20ค่ะ จะใช้เป็นอันนี้แบบนี้นะ แต่ว่าโดนกัดอะไรเงี้ย อันนี้เป็นมือสองด้วยนะ และก็มันไม่ค่อยใช้สีนะคะ แล้วมันมีตำหนิ5บาทนะคะ แล้วก็จะเป็น รวมมิตรอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นรวมมิตร3ชิ้นนะ จะขายอยู่ที่15บาทค่ะ แต่เราขอเปลี่ยนราคาไป10บาทนะ แต่ว่าถ้าใครสั่งใหม่ก็ชิ้นละ5บาทเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอันนี้สีมันแตกนะคะ ลดให้5บาทคือ3ชิ้นแล้วนะ หมดยังเอ่ย โอเคค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ จะเป็นนี่ค่ะ แยมโลนะคะ แยมโลนะ บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเราทำแยมโลได้ไงอะไรอย่างนี้นะคะ เราใช้อันนี้นะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อันจิ๋ว ก็ไปหาซื้อได้นะคะ เราไม่รับซื้อให้นะ ก็ต้องไปหาซื้อเองนะ แต่ว่าเราก็จะเอาฟองน้ำมาขาย ไม่ใช่ฟองน้ำแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นฟองน้ำแบบดีนะ ดีมากเลย อันนี้เราไม่ต้องตัดไงที่เราซื้อมาคือ เราไม่ต้องตัดนะคะ ฟองน้ำทุกยี่ห้อมันดีหมดแหละ แต่ว่า อันที่เราชอบอันนี้เพราะว่าอย่างที่หนึ่งมันไม่ต้องตัดนะคะ และอย่างที่สองคือ มันอะไรมีความหนาพอดีอะนะ เราก็จะ บอกว่าพวกฟองน้ำชิ้นใหญ่นะ เราจะเอามาขายด้วยนะคะ แต่ว่าใหญ่กว่านี้เยอะเลย แผ่นละ10บาทนะ ถ้าสนใจยังไงก็ต้องติดต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดู ID Line เรากันเลย ID Line เรานะคะ CREAM I M ค่ะ CREAMIM นะ เราไม่แน่ใจอะ CREAMIM หรือว่า CREAMMI นะคะ ก็ลองไป search หากันดูนะคะ แล้วก็ชื่อเฟซนะคะ CREAM ค่ะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ ไลน์เป็นอังกฤษ แต่ว่าเฟซเป็นภาษาไทยคือ C ซอโซ่สระอี เว้นวรรคออ่างสระอา เว้นวรรคออ่างสระอี อันนี้ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ แล้วก็ สระไอแม่แม่สระไอแม่แม่ลายออ่าง แล้วก็สระเอออ่าง เลข8อ่ะ <laughs> เอ้ยเราไม่รู้จริงๆ เราลืมแล้วอ่ะ แล้วก็เป็นมอมานะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เป็นสกุชชี่โฮมเมดนะ เลือกสีได้นะคะ ซื้อได้ตามสบายเลย ช่วยอุดหนุนด้วยนะ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย